สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะคะ เรามาพบกันเด่นบน2ตัวมาตัวนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะจะขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ ขออ่านคำเตือนกันสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะ คำนวณขึ้นมาตามสูตรเท่านั้นนะคะ มา คำนวณกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันมาพบกันอะไรนะ หลักร้อยบนเนาะคลิปต่อไปนะคะ หรือว่ายังมีอีกหลายๆสูตรนะต้องสลับไปสลับมาท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อเนาะ อันนี้จะเป็นคอ1คอ4นะคะ นะมันมี คนคนหนึ่งเนาะ มาแขวะทำไมไม่รู้นะ บอกว่าสูตรเดินมา 2-3 งวดนี้ไม่ใช่สูตรอะ ไม่รู้ว่าบ้านเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ก็ ถ้าสมมติว่าเรา เอาอะไรนะ คอ1มาบกหรือคอ4มาบกแบบนี้ตลอดเขาก็เรียกว่าสูตรนั่นแหละค่ะ ไอ้ที่เดินยาวๆนั่นนะมันเสี่ยงที่จะหลุดเหมือนกันนะคะ ไอ้ที่เพิ่งเดิน 2-3 งวดแบบนี้มันน่าลุ้นกว่านะคะ ไอ้แบบนั้นนะเสียวที่มันจะหลุดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้มาแขวะทำไมไม่รู้นะ บางอย่างไม่สมควรที่เม้นพูดก็พูดนะคนเรานี่ก็นะ ปากว่างไม่ค่อยได้แล้วเนาะ มา อันนี้คอ1นะคะ8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะคะ16บวก1ก็เป็น17นะบวก3ก็เป็น0นะคะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้จะเป็น0 1 2เนาะ จะประมาณนี้นะคะแต่ว่ามีแต่งวดนี้เองนะ3ตัวนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้ไม่ค่อยเข้าแต่ว่าเขียนไปแล้วไม่เป็นไรก็เลย ลงเลยนะคะ ก็ถ้าเพิ่มเป็น3ตัวเขาก็เข้าอยู่นะคะแต่ว่า เราจะเอาแค่2ตัวนะคะเรามาดูงวดต่อไปค่ะ1บวกกัน2ครั้งก็เป็น2นะคะบวก9ก็เป็น11นะ บวก8ก็เป็น9ค่ะท่านผู้ชม ก็เป็น9นะคะ9แล้วก็0ค่ะ เข้าที่หลัก10นะคะ งวดนี้เข้าหลัก10ค่ะ มาดูงวดที่3กันค่ะ6บวก2ครั้งก็เป็น16เอ้ยไม่ใช่12นะคะบวก7ก็เป็น19ค่ะ9บวก4ก็เป็น3นะคะท่านผู้ชม3แล้วก็4เข้าหลัก10อีกแล้วนะคะ มางวดต่อไปค่ะ6บวก2ครั้งก็12บวก1ก็เป็น13บวก0ก็13นะคะ ก็เป็น3 4นะคะ แล้วก็งวดนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะลองจับคู่อะไรนะ2ตัวล่างให้ทั้งหมดเลยนะไอ้งวดที่จับให้แล้วนั้นมันจะเป็นสูตรในสูตรหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ได้เอามารวบรวมทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะลองรวบรวมทั้งหมดมันไม่เหมือนกัน ตัวที่ชนกันก็มีตัวที่ไม่ชนกันก็มีนะคะท่านผู้ชมนะ มาดูสูตรที่4งวดที่4กันค่ะ2บวกกัน2ครั้งนี่ไม่ได้วงนี่นะ นี่จะเข้าที่ เข้า2ตัวเลยนะคะ2ตัวมาตัวบางครั้งก็มา2ตัวนะคะ มาดูงวด ที่ออกงวดนี้กันนะคะ งวดที่5กัน6บวก2ครั้งก็เป็น12บวก8ก็0นะคะบวก6ก็เป็น6นะคะ6 7ค่ะ6 7เข้าที่เลข7ค่ะเข้าที่หลักร้อยนะ นี่นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม ดูงวดที่เพิ่งออกไป3บวก2ครั้ง6นะบวก1ก็เป็น7นะ7บวก7ก็เป็น14นะ4 5นะคะ อันนี้เขาจะไปเข้าหลักอะไรนะหลักร้อยบนนะคะส่วนงวดนี้ก็เข้าหลักร้อยบนนะหลักร้อยนี่เข้ามา3งวดแล้วนะ เข้ามา3งวด หลัก10นี่เข้า2งวดนะคะ หลักหน่วย2งวดหลักร้อย3งวดนะคะเรามาดูงวดต่อไปกันค่ะ เนี่ยอันยาวๆแบบนี้แหละยิ่งน่ากลัวกว่านะคะ สูตรที่มันเดินนานเดินยาวแบบนี้นะ แบบนี้ท่านผู้ชมเขาบอกว่าไม่ใช่สูตรนะ ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกว่าสูตรนะเขาบอกว่าต้องเดินประมาณ10 งวด10 งวดมันใกล้จะหลุดแล้วนะท่านผู้ชมมันใกล้จะหลุดแล้วอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่ามันน่าลุ้นนะแบบที่กำลังเข้าแบบนี้เขาเรียกว่าน่าลุ้นกว่านะคะ ถ้าสมมติว่าเอา งวดนี้เอาตรงนี้มาบวกกันอีกงวดหนึ่งเอากลางมาบวกกันอันนั้นนะเขาไม่ได้เรียกว่าสูตรเอามาบวกมั่วซั่วนั่นนะไม่ได้เรียกว่าสูตรนะคะ ยังไงมันก็เอาตามหลักของเขาหลักสิบก็คือหลักสิบหลักร้อยก็หลักร้อยมาบวกกันอันนั้นเขาก็เรียกว่าสูตรนั่นแหละค่ะไม่รู้จะแควะทำไมนะ มา คนเราคิดดีก็ได้ดีนะคะ คิดยังไงไม่ดีก็เข้าตัวเองนะ อย่าไปอิจฉาใคร2 บวก 2ก็เป็น4บวก1ก็เป็น5นะคะบวก2ก็เป็น7นะคะงวดนี้78นะคะ ท่านผู้ชมคิดว่าจะมาหรือเปล่ามันมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่มันเป็น78เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม มันมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะเป็นหลัก หน่วยบนด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นหลักหน่วยบนด้วยนะอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น08นะคะ เดี๋ยวเราค่อย มาพบกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆแล้วเรามาพบกันหลักร้อยบน หลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบนสองสูตรชนกันนะคะท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะท่านใดคิดดีก็ขอให้ได้ดีทุกๆท่านนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ